สวัสดีค่ะทุกคน SEAYA in Switzerland อี พี ที่ สิบสี่ นี้เราจะพาทุกคนไปกันที่ Glacier 3000 ค่ะ วันนี้บอกเลยว่าสนุกมากไม่แพ้วันอื่นๆค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พวกเราก่อนไปดูด้วยนะ คืนที่ผ่านมาเราพักกันอยู่ที่โรงแรมในเมือง bern สำหรับที่พักที่นี่ บุฟเฟ่อาหารเช้าจะรวมอยู่ในค่าห้องแล้วค่ะ หลังจากรับประทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็เดินทางไปขึ้นรถไฟเพื่อที่จะไป glacier 3000 ค่ะ จากเมือง bern เนี่ยจะต้องต่อรถไฟสองต่อ แล้วก็ไปต่อรถบัสอีกทีนึงค่ะ โดยที่จุดหมายปลายทางของพวกเราในวันนี้ก็คือเมือง col du pillon ค่ะ เท้าความจาก อี พี ที่ สิบสาม ที่เราไปฟินๆกันที่โอชิเนนซี เดินทางกันทั้งวันค่อนข้างเหนื่อยมาก วันนี้พ่อก็เลยขอพักอยู่ที่โรงแรมค่ะ วันนี้จะเป็นเราสี่คนเดินทางไปที่ glacier 3000 แล้วก็เที่ยวเผื่อพ่อด้วย ที่ glacier 3000 เนี่ย คนจะนิยมมาเดิน peak walk แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆ เช่นเล่นสกีหรือสโนว์บอร์ดค่ะ เดินทางกันไปสักพักในที่สุดก็ถึงเมือง col du pillon ซึ่งเป็นจุดที่เราจะต้องไปขึ้น cable car ค่ะ
ถึงสถานี cable car ก็เที่ยงสิบแล้วครับ แนะนำถ้าไม่อยากเดินทางไกล ควรพักอยู่เมืองใกล้ๆดีกว่าครับ จะได้ใช้เวลาเดินทางน้อยๆ แล้วก็มีเวลาเที่ยวนานๆครับ ค่าตั๋ว cable car ใช้ Swiss Pass ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือคนละ สี่สิบ ฟรังก์ swiss ครับ ขึ้น cable car สองช่วงก็พร้อมที่จะชื่นชมกับบรรยากาศที่ glacier 3000 แล้วครับ ที่นี่ลมค่อนข้างแรง แสงแดดสะท้อนหิมะจนแสบตา ให้เตรียมเสื้อกันหนาวหนาๆ แว่นตากันแดด แล้วก็บูทกันน้ำ เอาไว้ลุยหิมะกันด้วยนะครับต่อไปเรามาเดินข้ามสะพานเชื่อมระหว่างเขาสองเขา ยาว หนึ่งร้อยเจ็ด เมตร ไปยังจุด viewpoint 3000 Peak Walk by Tissot สะพานที่นี่ดูมั่นคงดีนะครับ ข้ามได้สบายๆ ระหว่างทางก็อย่าลืมเก็บภาพบรรยากาศไว้เป็นที่ระทึก เอ้ย ที่ระลึกด้วยนะครับ จุดต่อไปที่เราจะไปนั่นก็คือ Fun Park เราจะนั่ง cable car ไปเล่นลากเลื่อนหิมะกันครับ ค่าบริการถูกรวมกับตั๋วขึ้น cable car ตั้งแต่ตอนแรกเรียบร้อยแล้วครับ ตอนที่เราจะไปเล่นกันไม่มีคนเลย เหลือแต่พวกเราเล่นครับ สาวๆก็เลยกรี๊ดกันเสียงดังได้ครับ
สำเร็จแล้ว ทางนี้ลูกทางนี้ ที่จริงเมื่อกี้ไม่ล้มแล้ว
ลงได้ลงได้
อากาศเริ่มหนาวบวกกับพวกเราอยู่ที่นี่กันหลายชั่วโมง จึงพากันกลับดีกว่าครับ ต้องใช้เวลาเดินทางอีก สองถึงสาม ชั่วโมงนะ ถือว่านั่งรถชมวิวกันไปครับ
สนุกมากเลย เล่นจนเปียกแฮกเตอร์ดูรองเท้ากันดิ เธอโชว์รองเท้า
เปียก เป็นหิมะ แม่ซัน ถ่ายวิดีโอไป สนุกไหม
สนุกไหม
นี่เข้ามาเก็บของนะครับตอนนี้ไล่ละเมื่อกี้
เราเกือบจะไม่ทันละรอบสุดท้าย
เออ
มัวแต่เล่น
รอบสุดท้ายเราได้เนินสูงสูงนิดนึง
สนุกมากอะเล่นกันไปห้ารอบได้เหนื่อยมาก
ถลายลงมา โอ้นี่กว้างมาก
ข้างนู้นเป็น roller coaster ค่ะ แต่ว่าเขาเปิดช่วง summer เท่านั้น
น่าจะมันเหมือนกัน
อืม เราก็อดเล่นหน่อย
สถานีที่เราจะขึ้นไปคือตรงนี้ แล้วเดี๋ยว ลงกระเช้าลงไปข้างล่างอีกทีนึง นี่เขาปิดแล้วไม่มีคนแล้วครับ
ๆ เขาจะขัง
หรือว่าเราดื้อกัน
เราไม่ได้ดื้อเราไม่รู้
สำหรับวันนี้ก็สนุกดีนะครับ ได้มาจุดท่องเที่ยวที่แปลกใหม่ ได้เปิดประสบการณ์ในที่ใหม่ๆไปเรื่อยๆครับ ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกการกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งของทุกๆคนนะครับ อี พี หน้าเราจะไปยังเมืองซูริกกันครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับ SEAYA แล้วเจอกัน